ภูมิใจเสนอเรื่องพอแล้ว ตั๊กแตนชลดา นึกถึงตั๊กแตน ไม่เชื่อข่าวในพระราชสลาคุณวุฒิ คุณ วุฒิ
Make a word to match the picture.
วุฒิ สลาคุณวุฒิสลา
B
คินคุณวุฒิ
U B cube flute
ดูซีรีส์ไม่ใช่แฟน ซีรีส์ที่คิดถึงไม่ใช่แฟนน้ำแทนไม่ได้
O U flute mule
ไม่
M O M U O mule. Fabulous. You know. Cube, flute, mule.
รวมเพลงของพี่ป้าง
นา โต ปู
เอ๊ะ ตั๊กแตนชลดาไม่ใช่แฟนน้ำแทนไม่ได้
งู มานี กา มานี
ไม่ได้
มาตรฐานนะ
มาตระ
มาตรฐาน อะไรนะ มันดื้อมันรั้นจะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอาจะเอา
จะเอาจะเอา
ใจดันทุรังมันดื้อมันรั้นจะเอา
เปาบุญจิ้นตั๊ก
จะเอาจะเอา
จะเอาจะ
ไม่มี
ตาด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 า
เอา จะเอาจะเอา
จะเอา
จะเอา
จะเอาวัดวาดคำ
จะเอา จะเอา จะเอา
อืม
จะเอา
อืม
จะเอา
ขอให้ มามีกันหนึ่งรอบ
น้อย
พี่
นี่แกเป็นใคร เข้ามาบ้านฉันได้ยังไง
อีกรอบ
ผมเป็นแฟนของน้อย มาหาน้อย พอดีได้ยินเสียงโวยวายออกไปนอกบ้าน ผมก็เลยรีบวิ่งเข้ามา นี่ก็ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ ออกไป
นอนช่วยหน่อยด้วยหน่อยอยากกลับบ้าน
นี่พวกแกทำอะไรน้อยเนี่ยบอกมานะ พวกฉันไม่ได้ทำ แต่แฟนแกมาทำงานไม่ได้เรื่อง อันก็เลยแค่สั่งสอน เงินเดือนตั้งหลายพัน แต่ทำงานไม่ผ่าน มันก็ต้องโดนแบบนี้แหละเว้ย
แตนแตนแตน อืม คือเคยดิ อืม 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 แต่ ของเซ็กซี่